สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้พามาชมมันไฮ่นานะครับ <coughs> ชมมันไฮ่นานะครับ นี่ครับ มาชมมันไฮ่นานะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ ประมาณ 3 ไร่นะครับ เพราะว่าเป็นมันไฮ่นานะครับ นี่ครับ นี่ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวออกนะครับ หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวออก เฮาก็ปลูกมันไฮ่นานะครับ มันไฮ่นาก็อยู่ที่ประมาณ 5 เดือนนี่แหละครับ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแถวๆ นี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ เฮาก็เร่งเพิ่นแหน่นะครับ เฮาก็เร่งเพิ่นแหน่ก็ เพิ่นก็เร่ง เพิ่นก็หัวเพิ่นก็สิอยู่ประมาณส่ำแขนเด็กน้อยนะครับ เฮาก็เอาออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแต่กี้เฮาบ่ได้ปลูกมันไฮ่นานะครับ เพราะว่าโรงงานเพิ่นบ่ซื้อนะครับ แต่ตอนนี้โรงงานเพิ่น โรงแป้งนะครับ ยับมาอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ก็ห่างจากพ่อวัฒนาก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเพิ่นซื้อตลอดแล้งตลอดฝนนะครับ ก็เลยมีความคิดปลูกมันไฮ่นานะครับ เป็นมันระยะสั้นนะครับ พูดจริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะครับ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ มันสำปะหลังนะครับ <coughs> เฮาก็เร่งหัวแน่นะครับ บ่คือมันเดือน 6 ปานใดนะครับ มันไฮ่นานะครับ เฮาก็เร่งปุ๋ยแน่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ นี่ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ใช้ปุ๋ยรองพื้นต่อมาแล้วก็มีใบขึ้นมานะครับ ประมาณ 15 วันเราก็เร่งโฟร์ทรีนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่าๆ แล้วครับ นี่ครับ เดือนกว่าๆ แล้วครับ นี่เฮาก็เร่งโฟร์ทรีนะครับ นี่ เราก็เร่งโฟร์ทรีนะครับ นี่ โฟร์ทรีนะครับ โฟร์ทรี โฟร์ทรี หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ สามซอง 1,500 บาทนะครับ หรืออีกได้หนึ่งกล่องนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ 4,500 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่ 10 ซองนะครับ 4,500 บาทนะครับ หรืออยากได้นะครับ <coughs> ชุดระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ อะมิโนแบ็กนะครับ นี่ ขวดเล็กนะครับ 600 บาทนะครับ ขวดใหญ่นะครับ 1,000 มิลลิกรัมก็ 1,000 มิลลิกรัมก็ 1,700 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 นะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็โทรสั่งจองได้นะครับ โฟร์ทรีนะครับ โฟร์ทรี โฟร์ทรีซองนะครับ หรืออยากได้โฟร์ทรีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ ร่วมกับอะมิโนแบ็กสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังนี่ก็ได้เดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับ มันสำปะหลังก็ได้เดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับ นี่ มันงามๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันงามๆ ครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับ มันในนานะครับ นี่ได้เดือนกว่าๆ แล้วเราก็เร่งโฟร์ทรีนะครับ 15 วันแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ 15 วันแล้วก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับโฟทีนะครับนี่ ครับโฟที โฟที1ซอง600 บาทนะครับ3ซอง1,500 บาทนะครับหรือจะได้1กล่องนะครับหรือจะได้1กล่องครับ มีอยู่10ซอง4,500 บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ ผู้ใดซื้อ1กล่องนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับกล่องหนึ่งก็มี10ซองนะครับนี่ครับ นะครับกล่องหนึ่งก็มี10ซองนะครับ <coughs> นี่ซองหนึ่งก็มีอยู่40 กรัมนะครับนี่ ฉีดพ่นได้15ถึง20 ไร่นะครับนี่ต่อ1ซองนะครับนี่ซองหนึ่งก็600 บาทนะครับเท่ากับประหยัดลดต้นทุนลงหลายนะครับนี่ครับ นี่เขาก็มาเร่ง มันสำปะหลังนะครับนี่15 วัน ฉีด1ครั้ง15 วันเราก็ฉีด1ครั้งนะครับ ปกติเขาก็คิดว่า เพิ่นกินอาหารทั้งหากนะครับ เขาก็คิดว่าเพิ่นกินอาหารทั้งหากนะครับแต่ว่าปกติแล้ว เพิ่นกินอาหารได้2ทางนะครับ ทางรากก็ได้นะครับทางใบก็ดีนะครับทางรากก็ได้ทางใบก็ดีนะครับนี่ครับ นี่ครับเฮาก็มีรายได้เสริมนะครับหลังจากที่เฮาปลูก ข้าวเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับหลังจากเฮาเกี่ยวข้าวออกแล้วเฮาก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เราจะไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่านะครับ บางคนก็ว่าโอ้ยข่อยบ่มี หนองสาหรือห้วยนะครับหรือชลประทาน นะครับห้วยหนองของบึง ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราฉีดพ่นน้ำนะครับนี่ครับ เราฉีดพ่นน้ำโฟทีครับก่อนเราจะมาปลูกนี่ครับเราก็แช่ท่อนพันธุ์นะครับนี่ แช่ท่อนพันธุ์นะครับเราแช่ท่อนพันธุ์ก็ เอาโฟทีนะครับ น้ำ200 ลิตรใส่โฟที10 ช้อนนะครับ แล้วก็แช่ท่อนพันธุ์นะครับ ทิ้งไว้ก็ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีนะครับนี่ครับ เฮาก็ เอาขึ้นมานะครับคือเฮาต้องแช่น้ำก่อนนะครับบ่แช่น้ำก่อนคือเวลาเฮามาปลูกนี่มันจะตายนะครับแต่ว่าถ้าเฮาแช่น้ำแล้ว เพิ่นกระดูดซึมซับอยู่ในลำ ของลำมันนะครับ มันจะบ่ตายนะครับนี่ครับมันจะบ่ตายนะครับ ผมพ่อวัฒนาก็เลยอยากแนะนำนะครับ อยากให้แช่น้ำก่อนนะครับแช่น้ำก่อน พอแช่น้ำแล้วเฮามาปักดำกับประมาณ15 วันหรือ20 วันเฮาก็มาฉีดโฟทีนะครับนี่เราก็มาฉีดโฟทีเร่งโฟทีนะครับนี่ เฮาก็มาเร่งโฟทีนะครับนี่ ถ้าได้15ถึง20 วันเราก็มาเร่งโฟทีนะครับนี่ครับ นี่โฟทีนี่บ่แม่นว่าใส่ได้แต่กับมันสำปะหลังนะครับใช้นาข้าวก็ดีนะครับนี่ครับใช้นาข้าวก็ดีนะครับชุดข้าวล้นนานะครับนี่ครับ ชุดข้าวล้นนานะครับนี่ เราฉีดพ่นหรือจะใช้โดรนก็ดีนะครับใช้โดรนก็ดีนะครับเพิ่นเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับนี่ครับเพิ่นเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับโฟที โฟที1ซอง600 บาทนะครับ3ซอง1,500 บาทนะครับหรืออีกได้1กล่องนะครับมีอยู่10ซองนะครับ4,500 บาทนะครับ แถมเสื้อ1ตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเบอร์โทรก็0986269116นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ หรือภาคใต้ก็ดีนะครับผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์และก็ สั่งจองนะครับโฟทีนะครับสั่งจองโฟทีไปใช้กันนะครับ ผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับ แฟนแฟน FC นะครับ <coughs> ผู้ใดสนจิตสนใจโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับบ่เข้าใจก็สอบถามก่อนนะครับวิธีใช้นะครับเราใช้ยังไง เราฉีดเวลาไหนนะครับใส่กับอ้อยก็ดีนะครับพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ต่างๆนะครับเราใช้ได้หมดนะครับ เป็นชีวภาพนะครับไม่ใช่เคมีนะครับนี่ครับเป็นชีวภาพไม่ใช่เคมีนะครับ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ